เอ้ย เอาสิ เข้ามาแล้วครับ ใจเย็นหายมันก่อน <laughs> ตกบ่น้อน้องกู
ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม นานาทุกท่านครับวันนี้เรา มาตกปลาแบบชิงหลิวกันนะครับบ่อเหมา ค่าคันสองร้อยบาทแม่นบ่คือร้อยห้าสิบ
อืม ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับอยู่อำเภอบ้านดุงครับตอนนี้ก็ ดูเดือดมากครับปลาสวายนี่ครับสภาพบรรยากาศ ผมจะตกเป็นไม้ตายนะครับ การไม้ตายปิ่ม เดี๋ยวมาดูกันเลย นะครับพอดีว่ายังไม่ได้หาระดับน้ำเลย
ไม่ใช่ครับเมื่อกี้ผมหลงในรอย
ผมลงเล่นลอยครับแต่ว่าตอนนี้มันเข้ามาแล้วผมสิจับคันเล่นลอยให้สิเล่นไม่ตายดี
กินแล้วบ่ได้ ดูนะครับดูนะครับ
นี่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 ดูดูดู สับเลยสับเลยมันมันอยู่แล้ว โอ้ย
อะไรบ่เออ
โอ้ยสับโลด มันกินแล้ว คอยบอกแล้วอย่าเฝ้าสับอย่าเฝ้าสับ
เดี๋ยวข่อยบ่
เออบอกแล้วว่าหูจักฟังเลยเจ้าเลย ดูเดือดเลยครับ
อื้อหือ
เดี๋ยวไม้เลย
โอ้ย
แต่ก็บ่มีอากาศ ตามวิธี ปิดหาที่ตั้งอะไรครับ โอ้ อืม สวยเลยครับ
เข้ามาแล้วครับ
ไม่ต้องสืบ
คุณครับ
โอ้คุ้มปลาคุ้มปลา
หัวข่อยก็กวนเจ้าแหละอาร์ต อาร์ต
Yes
เฮ้ยหนีถึงแน่น
หลักร้อยเลยครับ
ครับครับถึงมาหลาย
ผู้ใดมาโหนสวิง พี่ขอกล้องตัวนั้นคืนมา
อือฮึ
นี่ครับสวายตัวแรก ไซส์นี้แหละเพียบ
ยอ
เพียบเลย สวายไซส์ ซิงดิว พี่คิดหาที่ตั้งอะไรนะ
อืมนั่นล่ะ
อืม สวยเลยครับ สวายน้อย ไปปล่อยสระเอาไปปล่อยสระ หาเงี้ย แก้ว ไซส์เดิม ตัวเล็กๆ ครับเราเปลี่ยนระยะมาเล่นห้าสี่แล้วก็ตกลอยนะครับ ปลาออกไกล เปลี่ยนมาเล่นปลาลาน เอปลาคอยเฮียเฮ้อ
นั่นละลิ
ฮะ เอาโอเค เป็นเรือ ทั้งที่เหยื่อคนละเหยื่อติ <laughs> ก็นั่งข้างกัน อื้อบ่เข้า นั่งแทนน่ะ หาเหี่ยวกัน
เรียนรู้ ผู้หนึ่งอันตายยังตัดตึก อ้าว
หน่วยเม็ดมันถึงเมื่อไหร่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็จับ
ว่าให้กิน มันมักสวนคนคนบ่ให้กิน นิสัยบ่ดี นิสัยบ่ดีสอนคนคนบ่ให้
เขามัน
นั่นเราทิมแล้ว เพียงเราทิม
น่ะ
ยกแอ เอ้ยบ้านเจ๊
วันนี้ก็จบเกมกันแล้วนะครับ เราก็ไปดูปลาที่เราได้กันนะครับ
โอเค
บอกให้หยุดแล้วนะ ตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายโมงนี่ไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะ
อืมอืม
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายไอ้แจ็คมันไม่ต้องถ่าย
ใจเย็นๆอืม
ไอ้แจ็คไม่ต้องถ่าย
อืม
พี่หลิวเมาไหมพี่หลิวไม่เมาพี่หลิว
ใจเย็นๆถ่ายมันก่อน <laughs> ตกบ่น้อน้องกู
อันนี้ครึ่งวัน
<laughs>
อย่าเอามาเทียบ อย่าเอามาเทียบ
กล้า ยังไง
จวด
<laughs>
อย่าเอามาเทียบ โอ้ย
ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ